เราจะไปนั่ง First Class ว้ายแก ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เมื่อกี้เขาเอาอะไรมาแจกไม่รู้ เป็นบลูเบอรี่จ้า สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะไปนั่งเครื่องบิน ตามชื่อคลิปเลยเราจะไปนั่ง First Class ซึ่งจะเป็น First Class ครั้งแรกในชีวิตเลยแก
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
แต่น่าจะเป็นครั้งเดียว น่าจะเป็นโอกาสเดียว ถ้าสมมติว่าตอนนี้นะ ถ้าสมมติว่าไม่รวยกว่านี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเรานั่ง business class มันก็แบบสบายอยู่แล้ว แต่เราก็อยากรู้ว่าแบบความ luxury ความแบบคนรวย ความแบบมีลีมูซีนมารับที่ห้องอะไรเงี้ย มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ flight เนี้ยมันเป็น flight ยาวใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่า นั่งจะได้คุ้มนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น flight สั้นๆอ่ะ คือนั่งธรรมดาได้เลยนุ่นอ่ะ ซึ่งก่อนไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีรถมารับนะ นุ่นจะทาครีมก่อน จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือ Cathy Doll Bright Up คือเขาจะมีเป็น Bright Up 2 ฝั่งทุกคน มันเหมาะมากที่จะพกขึ้นเครื่องนะคะ ก็คือ Bright Up Day Cream SPF 15 ใช่ไหม แล้วก็ Bright Up Sleeping Mask มันจะมาเป็นคู่กันทุกคน แล้วก็แบบฉีกแบ่งได้ เนี่ย ฉีกแบ่งเป็น2ซองได้ แต่ก็ไม่รู้จะแบ่งทำไมนะคะ เพราะว่าใช้คู่ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะปรับผิวหน่อยๆ นุ่นจะแต่งหน้านิดนึงแบบขึ้นเครื่องเป็น feel แบบว้ายลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือเขาจะเป็นแบบ คือเขาจะเป็นครีมที่แบบมีลักษณะแบบนุ่ม แล้วก็มีเม็ดบีบแตกตัวข้างในนะคะ แล้วก็พอทาเนี่ยมันจะปรับสีผิวแบบระดับหนึ่งแบบเป็นธรรมชาตินะ แต่ว่าหน้ามันจะดูขาวๆผ่องๆขึ้นทุกคนแบบหน้ามันดู bright ตามชื่อเลยก็คือ Bright Up นะคะ มีความรู้สึกว่าสะดวกดีก็คือทาตัวเดียว ไม่ต้องทารองพื้นก็ได้ถ้าวันไหนที่แบบอยากได้ลุคแบบไม่ได้แต่งหน้านะคะ เหมือนวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราแต่งหน้าขึ้นเครื่องไปมันก็ลบอยู่ดี จะบอกว่าใช้ง่ายมากคือแบบไม่เหนียวไม่เป็นคราบนะคะ แล้วก็ความ bright ของเขาเนี่ยไม่ได้วอกไม่ได้เทาทุกคนมันจะเป็น feel แบบหน้ากระจ่างใสขึ้นแบบหนึ่งระดับเฉยๆอะ เนี่ย เห็นปะมันจะดูแบบ เฮ้ยหน้า bright ขึ้นมาเลยนะจ๊ะกลิ่นก็คือดีที่สำคัญอะถูกด้วยนะคะ แบบซองอะนุ่นซื้อมาจากเซเว่นใช่ไหมเพราะว่านุ่นจะพกมาต่างประเทศ ส่วนถ้าสมมติว่าเป็นวันธรรมดาวันที่ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนุ่นจะใช้เป็นกระปุกนะคะเขามีแบบกระปุกด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบซองด้วย เดี๋ยว insert กระปุกตรงนี้ ให้คนตัดตอนเหนื่อยๆหน่อย คนตัดต่อบอก ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยโดยตรงเลยนะคะ ในเรื่องของความกระจ่างใส จริงๆแล้วว่านุ่นไปหยิบมาแบบ random มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปเจอในเซเว่นแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็เลยหยิบมานะคะ แล้วเสร็จพอตั้ง status ใน Facebook ก็คือแบบคนบอกอื้ออึงว่าแบบตัวนี้ดีจริง ตัวนี้ดีจริงอะไรอย่างเงี้ย รวมกับนุ่นลองใช้อ่ะ นุ่นก็ว่าดีจริง ตัวนี้นะคะ Cathy Doll Bright Up Day Cream SPF 15 นะ แล้วก็จะมี Cathy Doll Bright Up Sleeping Mask ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่ามีส่วนผสมของ niacinamide 2%เลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของรอยสิว รอยแดง รอยดำบนใบหน้านะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขายังมี arbutin ทุกคนก็คือจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ คือเขาไม่ได้เป็นแบบ Bright Up โบโบเบเบเป็นแบบ whitening เก่าๆนะคะ คือเขาอะมีสารสกัดจากธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จะไปช่วยยับยั้งการผลิตเมลานินนะคะ ก็คือลดการสร้างเมลานินให้ตรงจุดตัวนี้นะคะ เห็นราคาปุกปิกกุกกิ๊กอย่างนี้นะคะ ก็คือคุณสมบัติแบบไม่ธรรมดา ที่สำคัญเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นมาร์กหน้าตอนกลางคืนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้บนเครื่องนะคะ นี่ให้ดูวันนี้แต่งตุ้งแต่งตัวเขาแต่งตุ้งแต่งตัวเหมือนไปออกกำลังกาย and one and two and three and four ดูชุด เหมือนไปออกกำลังกายสุดๆคึกมาก ได้นั่ง first class นะคะ ครั้งแรกอะแก ตื่นเต้น ว้ายมีเบนซ์มารับคือยกกระเป๋าให้น่ารักมาก เลิศเกิน แล้วกระเป๋าฉันหนักมากแก3 อาทิตย์อะแก luxury เป็นคนรวยเกินแกดูอย่าด่าฉันบ้านนอกนะ ไม่เคยเลยใหม่มาก มี gate แยกพิเศษสำหรับ first class ด้วยแก เหงาเหงาขอมาหน่อย แล้วสไตล์แบบ สไตล์คนรวยอยู่แล้วปะว้าย สไตล์คนรวยเกิน ว้าย ก็คือเขาแยก first class ให้นะคะ เป็นแบบ VIP เล้า feel feel เฮ้ย VIP เกินปะ luxury เกิน แบ่งแยกเกิน ว้ายคุณหนูหราเกิน มาดูอาหาร first กันนะคะ แกฉันว่าข้อดีของ first อะคือคล้ายกับ business มากเลยนะ แต่ฉันว่าข้อดีของ first คือคนน้อยกว่า ภาพรวมก็ business ก็เหมือนกัน ลองดูข้าวก็เหมือน business กูก็พูด feel feel เงียบมาก เก่งไปหมดอะ feel ได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน ได้แต่นั่งชิมมากระลองไปเรื่อยๆอืม สีเหลืองอร่อยนะ กาแฟ เกินป้า airport บ้านเขาอะมี PS5 ให้เล่นค่ะหนู เลิศเกิน Hi.
Hello. Thank you. This Kunta Wachai. Welcome aboard. Your suite this way, please. This way, please.
Thank you.
Suite 2K. My colleague will be with you shortly to offer you a selection of drinks, okay?
Yep.
Enjoy your flight.
Thank you. สิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนี้ก็คือ มีทุกอย่าง เก็บ detail เวอร์ บริการเหลือระดับประทับใจเวอร์ แก ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้ มีตู้เย็น อยู่ในนี้ด้วย แก เวอร์เกิน เริ่มต้นละ ที่ชอบคือแบบช่องแยกเขาเยอะมาก อันนี้คือช่องแบบแต่งหน้า มี bag ให้ด้วยแก แล้วก็มีรองเท้าใส่เดินบนเครื่องนะคะ ฝันหวานแล้ววันเนี้ย มันหรูเกินอ่ะ นั่งไม่ติดละ แต่ที่ไม่ชอบของเอมิเรตนะคะ ไม่ชอบเลยได้ปะ ที่ไม่ชอบของเอมิเรตคือไม่ชอบเบาะหนัง คือไม่ชอบเลย มันนั่งแล้วมันเย็นๆ เหมือนนั่งในรถ คือชอบเบาะผ้าเวลานอนบนเครื่อง เม็ดแบบ feel คุณนาย เม็ดแบบเหมือนได้นั่งบ่อย เขาคงเห็นเนาะแบบแกไม่เคยจองแกนั่งนั่งไปเหอะ ครั้งแรกก็นั่งนั่งไปเหอะอย่างเงี้ยเขาคงบอก เขินว่ะ ทำเป็นไม่ชอบนู่นไม่ชอบนี่ได้เลยครั้งแรก และที่บังเอิญคือฉันซื้อกระเป๋ามาแล้วต้องเอามา declutter ใช่ปะ ฉันก็เลยใส่แบบพวกกระจุกกระจิกมาใส่ครีม ใส่ครีม ใส่กล้อง ใส่ที่ชาร์จแบต ใส่ที่ชาอะไรอย่างเงี้ย พอเสร็จปุ๊บ ใส่ตรงนี้ได้พอดีเลยจ้า perfect สุดๆ เลิศ แล้วใบใหญ่ก็เอาใส่นี่ จบ ใส่ไม่ได้ <laughs> จบใหญ่เกิน ทำสวยๆมั่ง ทำให้มันสมถา โอ้โห แอร์ส่วนตัวด้วยแก ปรับมาเป่าหน้าได้พอดีเป๊ะ น่าจะเกิดมารวยเลยว่ะ ทำไมต้องทำงานจนอายุป่านนี้เพิ่งจะได้นั่งปะโถเออ เข้าใจละ อยากเกิดมารวยละหนูโหอะไรก็ไม่รู้ The orange one?
อ่ะ อ่ะฮะ
The orange.
Orange one. Thank you.
No thank you ดูหนังจาก iPad ส่วนตัวก่อนนะคะว่ามีเรื่องอะไรให้ดูบ้าง ตอแหลปะสุดๆใช้ไม่เป็นละ เขาไม่ใช่ information ค่ะ เขาต้อง E ค่ะ entertain หนู บ้านนอก ว้าย หนังใหม่อยู่นะอ่ะพูดก็พูด อยากจะเปิด อยากจะเช็ค อยากเป็น feel โหลด Netflix มาตึมแล้ว ไม่ดูในจอหรอก อยากจะเป็น feel อยากจะแบบ luxury <laughs> แกเคยเปิดเข้ามาในห้องน้ำเครื่องบินแล้วอึ้งปะคือมันกว้างมากเว้ย กว้างแบบ กว้างอ่ะ กว้างอ่ะ กว้างไม่พอ อาบน้ำได้ด้วย แก อาบน้ำได้ด้วยหนู เมื่อกี้กินบนเครื่องยังไม่พอ มากินต่ออีกอันไหนดูซิมีอะไรให้กิน เอาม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 าแกเวอร์เกิน เหมือนล็อบบี้โรงแรม พูดก็พูด แกที่นี่มันเวอร์เกินอ่ะ กินไม่ลงละ กินบนเครื่องมาซะเยอะซะแยะ โอเคก็คือเราต่อเครื่องแล้วนะคะ ก็ในส่วนของจากดูไบไป Bangkok เนาะประมาณ 6 ชั่วโมงเราก็จะ preparing ละ แล้วก็คืออาบน้ำเปลี่ยนชุดเอยใดนะคะถอดคอนแทคเลนส์เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอน แล้วก็ล้างหน้า แล้วก็ มาร์กหน้านอน ตื่นมาก็ล้างหน้าแล้วก็ทาครีมแล้วก็ลงเครื่องนะคะ แต่ว่าจะบอกว่านั่ง first หรือนั่ง business อะสิ่งที่ชอบก็คือเขาจะมีชุดนอนให้ทุกแล้วชุดนอนเขาใส่สบายมาก คือนู่นน่ะมีเยอะมาก แล้วแบบชอบขอเวอร์ สมมติว่าเป็น flight ต่อใช่ปะ flight แรกที่เราไม่ได้นอนหรือไม่ได้เปลี่ยนชุดอะก็ขออยู่ดี เชิดชอบมาก ใส่สบายไม่ต้องซื้อ
Cutting the power lines, we're done talking about it. A spark turns into fire, and we're not sorry about it. If you're not sleeping tight, you know we're onto something. You hear the streets are crying, ocean turns into fighting. Take, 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 take it to the streets. Hey, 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 control the lead. Take, take, take it to the streets. Hey, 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 control the lead.
Warnings been spread wide. You can't do nothing to stop it. Posing as bona fides, but you're only causing riots. Words move from mouth to mouth. Justice is also trapping, all the way from north to south.
แก เมื่อกี้เขาเอาอะไรมาแจกไม่รู้ เป็นบูเกอรี่จ้า น่ารักมาก เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะแจกเฉพาะตอนที่แบบเป็นไฟกลางคืน แต่ว่าเขาเห็นว่าเราอ่ะนั่งครั้งแรก เขาก็เลยเอามาให้ หน้ามันดูออกเลยเหรอแก เขินว่ะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาดูข้างในกันนะคะว่ามันคืออะไรท้าดาเปิดเข้ามา บูเกอรี่เลยอ่ะ ถุงอะไร น้ำหอมหมอ ว้าย แกเลิศเกินเปล่า แล้วก็มีอันนี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าที่โกนหนวดอะไรเงี้ย แล้วก็มีเป็นครีมทาหน้านะคะ เลิศเกินบูเกอรี่เลยอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ cleansing power แล้วก็มีหลอดเล็กๆคือลิปบาล์มบูเกอรี่ หนูรีบเก็บเลิศเกิน ต่อมานะคะก็จะเป็นอะไรอีก มียาสีฟัน ทิชชู่ก็ให้ว่ะ โรลออนก็มาว่ะ แกมาทุกอย่างเลย มีอันนี้ด้วยค่ะ กระจกบูการี โชคดีเกิน แล้วก็มีหวีกุ๊กๆนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ กิฟต์ น่ารัก ขอบคุณค่ะคุณแอร์ โอเคทุกคนก็ถึงไทยโดยสวัสดิภาพเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ถือว่าลองรวยดูสักครั้งในชีวิต แล้วก็กลับไปจนต่อ แกรู้สึกว่าแบบมันสบายไปอ่ะ มันยังแบบไม่เน้น เพราะว่า ไหวอยู่ business พอนะคะ พอได้นอนพอได้อะไร อันนี้มันสบายเกินนะ เดี๋ยวจะเคยตัวนะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะว้าวไปกับนุ่นเนาะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย